สวัสดีครับพบกับช่องเรา พังปุ๊กกี้พี่แม่สร้อยนะครับ วันนี้เรา มา ดูบรรยากาศสร้างโรงช้างบ้านช้าง ของ อ่า พังมะลิท้องนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ในการยกเสาขึ้นนะครับ ยกเสาเอกขึ้นนะครับ
เอาเอาสองคน มัดตัดเลยบ่ เออคือจะเลาะละวายเด้อยิงว่าคือยากชอบยากก็จักโลกทำไมละวายเยอะ
ช่างนอกแน่ แน่เริ่มทางแน่เจอช่างน้องออกแก้วยอง
โอ้ยใช่ยอง
แน่
โอ้ยขัดหน่อย
ชมบรรยากาศนะการยกเสานะครับ
ใช่
ของ บ้านของมะลิท้องนะครับ
ที่มาลายหนึ่งโอ้ยไม่ปลาที่เครื่อง เอาแน่เด่นท้าวอาจารย์ ปาดปัดเลยเนาะ
ก็ พูดคุยกันเป็นภาษาสวยนะครับในการยกโรงช้างครับ ก็ชนบ้านเราเป็นชน ชาวกวยนะครับ ก็ใช้เป็นภาษาสวยในการสื่อสารกันนะครับ มะลิท้องก็อยู่โน่น ชมการยกเสานะครับ ยกเสาวันแรกนี้
ตอนนอนในนอกเครือบร้าน ร้านไทยท่าเนียมนุกไง บาซอสนิงเบอร์ครับทลายครับ บาซอสกีเมียงเออครับ ตอนนอนเนื้อไอ้ซอสกีเมียงครับ ตอนนอนแรกคุณยายในฟังอ้อครับอันนี้ซอสกีเมียงครับ อ้อครับ
จับได้ถ้ากันจับหัวเสา
เยอะเยอะเยอะ ความอยู่ความอยู่ความ ไอ้สลุกไอ้สลุกเกาะแบบนี้เนาะเชิญเนาะต่อจาน ตัดยงเอ้เนาะตัดยงเนาะ จัดจานยงเคลื่อน ยงเคลื่อนตัวนี้ยงเคลื่อนชอบที่ตู้เคลื่อนนี่ ตั้งดูตู้ตู้ เอ้ยอยู่ตั้งไปแน่ลุง ลุง ครูเหรอ ครูในตัวครูในตัวในมุชมไม่ฮะ
ก็ขึ้นเสาที่สองครับ ขึ้นเสาที่สองครับ เสาแรกได้ยกขึ้นไปแล้วนะครับ
เอาเงินใส่จักบาทไปล่ะ
ยังจักแล้ว ร้อยกว่าบาทอยู่แล้ว ตักยง
ป่ามันจุดระดับไม่ไง
ยังไง
นั่นปลาคอใหญ่
ครับผมครับ
ปลาโดก็มี
ลุง บักลุง
แดงแดงเก็ดแดง ปลาโดน่ะในเก็ดแดง
ยัยยัยยัยถึงเสียครับ
เดี๋ยวอีกเอาอีกครับ
ยับในยองลุงยัย
แอบนอุ้มลุ่มตุ้มพี่ตุ้มน้องนี่บ่
บ่
เอาบอลแขกไทยไปมานี่บ่
บ่ครับบ่เอาหรอกครับ
เอาบอลปลาหุ้มน้องนี่บ่
บ่
เอาบอลเงินหมดประเทศไทยต่างประเทศมาโฮมอยู่บนนี้บองเดียว
เออนี่แหละมองมันครับนี่แหละมองมันนี่เอามองนี่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มองนี่เรือกินเรือไส้ให้พี่ให้น้อง
มันมีว่าอาจารย์มหาเศรษฐีว่าอาจารย์มหาเศรษฐีอีกแล้ว
นี่แหละมองพี่มองน้องนี่มองแจกคนแจกมดนี่ อ่านี่แหละเต็มให้ไงให้ทองคำน้ำ
มันลงไปทางแถววัดนี่
ให้ไงน้ำอาจารย์ให้ทองคำน้ำครับ ครับ
รวยแท้ๆหาพี่หาน้องแน่พ่อพี่น้อง
รวยงานรวยงาน
แมนครับ
แม่มารวยเลยจ้างขายพี่น้องสั้นพี่น้องยากอีก
รวยงานนี่รวยงาน
จำกันบ่ได้
ผู้สิงห์ก็มาปันนี่อาจารย์กองแท้ก็มาปันนี่แหละครับ สร้างใหญ่ก็มาปันนี่แหละครับ รวยมือนี่แหละครับ นับตั้งแต่มือนี่เป็นต้นไปเลย
เสีย
เอาเสื้อมาอีกแม่หาบอยชัยอยู่เติ้ล
ก็ พังพังพังคุกกี้ครับ
เจ็ดร้อยยี่สิบได้เลยนะฮะตามมา คนคนสวยก็ตามมา โอ้ผมรู้สึกว่าเป็น on tour ยังไม่รู้เลย on tour ทั้งวันเลยวันนี้ เรียนอยู่แถวนี้แหละ
ก็
สวัสดีครับ ขอให้กดแชร์ด้วยครับวันนี้เราอยู่กับทาง อ่า
พังพังพังปุกกี้ครับ
น้อง ที่ ตก สายฟ้า คือน้องที่ก็เป็นช้าง โด่งดังในเรื่องของ คนทาง นะครับเรื่องของฟ้าผ่าเนาะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
อ่า เป็นยังไงช้างตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้นมา
ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นมาขาหลังมันยังดังอยู่ดังก๊อกก๊อกยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ
ขาหลังน่ะ
นะขาหลังเนี่ย
ขาขาขวานะครับ
เพราะมันมันล้มขาขวามันล้มลงความลงเลย
ความลง ขาขวายังไม่
หมอมาดูแล้วสองรอบครับสองรอบสามรอบกับหมอลงกรณ์ครับ
หมอมาดูหมอลงความมาดูสามรอบแล้ว
มารอบหนึ่งครับ
มารอบหนึ่งแล้วก็หมอสุรินทร์มาดู
หมอสุรินทร์มาดูคุณหมอว่าเป็นยังไง
คุณหมอก็ยังยังไม่ให้ยาอะไรนะครับเพราะว่า
ยังให้ยาอะไรเขาเขาท้อง
ครับ
เขาท้องให้แต่ยาทา
ให้ยาทา
ครับกับยายาแก้ปวด
อ๋อ ยาแก้ปวด
ครับ
แล้ว เปอร์เซ็นต์ลูกในท้องล่ะเขาเป็นยังไง
เปอร์เซ็นต์ลูกในท้องแล้วหมอเขาว่าถ้ามันปกติก็ไม่เป็นไร
ก็มันมันยังท้องยังอายุยังน้อยนะครับ
อ๋อ
สิบ
ท้องกี่เดือนครับนี่
สิบเดือนสิบเดือนนี้ครับ
สิบเดือนนี้
สิบเดือน
ครับ
อีกปีหนึ่ง ก็ออกแล้ว
ครับ
ครับ
อีกปีหนึ่งก็ออกแล้ว แล้วคิดว่าจะอยู่นี่ตลอดไปหรือเอากลับไปพัทยาคืน
ถ้า มันมีลูกก็ถ้ามันมีลูกออกมาก็ต้องอยู่นี่ตลอดไปแหละครับ
ถ้าเศรษฐกิจดี อยู่นี่เราไปมีช่องมีอะไรแล้วก็อยู่บ้านเราเนาะปัจจุบันนี้ควานช้างนะครับ
ครับ
ก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วนะฮะ
ครับ
มีช่อง YouTube มีอะไรนะครับเศรษฐกิจกลับมาผมว่าอีกประมาณสักสองสามปีข้างหน้าถ้าโควิดหาย น่าจะสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะ
ครับ
น่าจะไม่ได้เอาช้างไว้ที่อื่นแล้วแหละเพราะว่าเราก็มีสื่อมีอะไร
ถ้า ถ้าโครงการก็รับก็อยู่นี่แหละครับ
ถ้าโครงการรับก็อยู่นี่เลย
ครับ
ถ้าโครงการรับ
ครับ
โอเค ก็มีความฝันนะฮะผมก็มีความฝันผมอยากเห็นช้าง ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ย นะครับไม่ต้อง ไปเร่ร่อนที่อื่น กลับมาอยู่บ้านแต่อันนี้ก็ต้องให้ทางภาครัฐ สร้างสนามบิน ให้แขกเกาหลีแขกจีนลงเนาะ
ครับครับครับ
แขกเกาหลีแขกจีนลงนี่ฟังนี่ก็จบเลยเนาะ
ครับ
แล้วพาผมไปเดินดูใกล้ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้เนาะได้เนาะ จับได้แล้วนะขาไหนขาไหน
จับจับได้คราวนี้
ขานี่บอก
มัน
สังเกตยังไงมันดังมันดังยังไง
เวลามันเดินมันจะก้าวเดินมาดังกลับกลับกลับ
แล้วเดินเดินเดินปกติไหม
ดังแกลบแกลบ เดินมันเดินปกติอยู่แต่มันจะเพกเพกหน่อยๆมา
แปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับที่ว่าจากการเดินปกติเขา ยังเสียวยังเสียวสมมติอ่า
เดียว
เขาเขาเดินเนี่ยเดินเดินเนี่ยเขาจะตึก
อ๋อโอเค
ครับ
โอ้หายสวยมากเลย โอ้หัวหางอีก
ของทาง
ไอ้เหี้ย โอ้ยบริตัดดอกจับคือ อืม แล้ว รู้ได้ไงว่าเขาท้องเขาอะไรนุ่มคือปกติอยู่
นมคือ
ต้องดูข้างหน้าครับดูข้างหน้า
ข้างหน้านี่มันจะรู้เนอะเพราะว่านี่นี่
ไหนไหนครับไหน
จับจับนี่จะแข็งปึ๊กเลย
โอ้จับนี่แข็งเลย
ลองลองจับดูได้ครับจับดูได้ครับ
โอ้โหดูหางดูหางแหม ฟาดมา
ครูซิงมาจับเลย
แปลก จับได้ใช่ไหม
จับได้
ไม่เห็นบ่
เราเห็นว่าเขามาลุด
ไม่เห็นว่า
ครับครับครับ
เออแมนอยู่แมนแมนอยู่
ตอน แมนอยู่ แมนอยู่บ่
เออแมนอยู่ท้องครับท้องท้องอยู่
สร้างตอน ท้องตัวตัวแรกนี่แหละ
ลูกแรกเลย
ลูกแรก
ท้องลูกแรก
ครับ
ครับลองลูกแรก
ถ้าออกมาชื่อว่าน้องสายฟ้านะผมว่า คือคืออยู่
<laughs>
แม่น
มันจะจะโหดเกินไปหรือเปล่าครับ มันจะโหดเกินไปหรือเปล่า
น้องสายฟ้า
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนอีกห่างๆกัน
เอ้าคือวางเสร็จ
ไม่รู้ไม่ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็เหมือนพี่สาวเขาที่อยู่ติดกันอ่ะหัวติดกันเลย
กันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อยู่ด้วยกัน
ไปไปโดนอีกทีนุ่นอยู่ใกล้ๆอ่าอยู่อีกถัดกันสามสี่เชือกโดน
โอเคครับผม อ่าเดี๋ยวน้องก็จะประมาณกี่โมงนะครับสิบเอ็ดโมง
ครับ
อีกสักครู่ก็จะไปที่
ฝั่งทะลุ
วังทะลุ
ครับ
นะไปวังทะลุไปไลฟ์สดขายผลไม้ครับ อ่า แล้วก็จะมีเขาก็จะมีรวมแก๊งวันนั้นผมก็ไป ไปเห็นอยู่นะครับไปช่วยไลฟ์นะครับ
ช่วยอะไร
แป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวก็รวมแก๊งกันอยู่ประมาณ
ผมห้าเชือก
เชือกหกเชือก
ห้าหกเชือก
ครับ
อ่าอยู่ที่ อ่าหน้าวัด นะ เอฟ ซี ก็สามารถไปติดตามได้นะครับช่องน้องพังคุกกี้ครับผม
ทางคุกกี้พี่ไม่สร้อยครับ
เออพังอะไรนะ
ทางคุกกี้พี่ไม่สร้อยครับ
พังคุกกี้พี่แม่สร้อยโอ้ซื้อเลย นะครับพังคุกกี้ได้ผมว่า ต้องมีแม่สร้อยหรอ
แม่สร้อยพี่สาวเขา
อ๋อ
อ๋อเรามีความในดูแลสองเชือกครับ
เราจะ
อ๋อ
เราจะไล่จันทร์ กับอังคารให้ กลุ่มนั้นอยู่อยู่ครับ
อ๋อ
ช่วยช่วยเขาก่อนครับ
วันจันทร์อังคาร ช่วยช่วยช่วยกันครับขอขอวันหยุดวันจันทร์อังคารครับ
เออ ช้างเชือกนี้อ่าชื่อพังคุกกี้ใช่ครับ เขาชื่อพังพังคุกกี้นะครับช้างเชือกนี้ ช้างเชือกนี้ชื่อพังคุกกี้ครับ เดี๋ยวสักครู่เนี่ยผมก็จะไปที่งานวันเกิดน้องอุ้มบุญเนี่ยยังไปไม่ถึงเลยครับ จะไปไลฟ์สดน้องอุ้มบุญยังไปไม่ถึงเลย โอเคครับ เอฟ ซี ก็ลืมไปติดตามนะครับน้องพังคุกกี้นะครับ อ่าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมผมครับผมเจอกันครับผมที่ บ้านน้อง อุ้มบุญครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องปุ๊กกี้ แล้วก็ลูกในท้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ